น้ำว้า เขาเนี่ย เขาน้อยๆ เนี่ย <laughs> จับเขา จับเขา เออ มานอนหอมแม่เลย จับเขามานอนหอมแม่เลย ความสุขเล็กๆ ของคนเลี้ยงควาย นอนกับลูกสาว ลูกสาวหล่าแม่ นี่คือชีวิต ลูกสาวหล่าแม่ขี้อ้อน แม่ก็มักนอนนำลูก อย่านอนนำหลายใหญ่เด้อ อย่านอนนำหลายใหญ่เด้อ อันนี้ถืกแม่เด้ เสร็จ เสร็จ <laughs> นอนนำหลายใหญ่เด้อ เสร็จออกเด้อ ปากแว่ๆ บานๆ นี่ ยิ้มดู ยิ้ม อ่ะ ยิ้ม นอนเล่นกับน้ำว้า เสียงหยัง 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 นอนเล่นกันซุมื้อจ้า ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ชีวิตคนเลี้ยงควาย แม่กับน้ำว้านอนเล่นกันซุมื้อ ถ่ายความน่าฮักลงมา ถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะจ้า ถ่ายทอดความน่ารักของน้องน้ำว้า แม่ก็นอนเล่นกับน้ำว้าทุกวัน วันนี้ไฟป่า นอนเบิง นอนหลัด นอนเบิงไฟ ไฟกำลังมา นอนเบิงไฟป่าไหม้อ้อยมาแล้ว ต้องดูแลรักษา บ่อยู่นำบ่ได้ลูกเต้า ย้านไฟแต่ละมื้อ ดูน้ำว้านอนนะคะ คลิปนี้ดูน้ำว้านอนค่ะ สวัสดีค่ะ